สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้มาเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในเรื่องของการใช้คำค้นหาข้อมูลนะคะ วันนี้จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรานะคะ ก็คือการบอกวิธีการค้นหาข้อมูลนะคะ แสดงวิธีการใช้คำค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเป็นขั้นตอน สืบค้นข้อมูลโดยใช้คำค้นหาข้อมูลที่ต้องการ มีความใฝ่เรียนรู้ในเทคโนโลยีสารสนเทศ นะคะ ในการค้นหาข้อมูลของเรานะคะ บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะต้องมีการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า ยู อาร์ แอล นะคะ ลงไปในช่องนะคะช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้เพื่อระบุเว็บไซต์ที่เราต้องการ โดยเว็บไซต์ที่เราใช้ในการสืบค้นหาข้อมูลนะคะ บนอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็จะเรียกนั้นเว็บเหล่านั้นที่ใช้ในการสืบค้นเหล่านั้นว่า Search Engine นะคะ Search Engine จริงๆแล้วไม่ได้มีเฉพาะ Google นะคะเด็กๆ Search Engine ยังมีอีกหลายเว็บไซต์มากมายที่ให้บริการการค้นคว้าข้อมูลกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว Google เนี่ยก็เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในการค้นคว้าหาข้อมูลเท่านั้นค่ะ คราวนี้เมื่อนักเรียนใส่ชื่อเว็บไซต์หรือว่า ยู อาร์ แอล ลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบที่แสดงให้นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์คำค้นที่เราต้องการในเรื่องที่เราต้องการลงไปในช่องสำหรับสืบค้นได้นะคะ ช่องสำหรับสืบค้นได้นะคะ หน้าจอของเว็บไซต์ Google ก็จะเป็นดังนี้นะคะ ซึ่งใช้ใช้ไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งการค้นหาข้อมูลเนี่ยนะคะ เราเพียงพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาลงไปนะคะนะคะ ในช่องสืบค้นนะคะ เช่นเราต้องการค้นหาคำว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เราก็พิมพ์คำที่เราสิ่งที่เราต้องการค้นหาลงไป แล้วก็กดค้นหานะคะ ผลก็จะมาปรากฏดังในภาพนะคะ ซึ่งก็จะเจอหลายเว็บไซต์มากมายเลยค่ะ แต่คราวนี้ผลในการค้นหาเนี่ย บางครั้งเนี่ยจะเจอค้นหาเจอมากจนเกินไป บางครั้งก็อาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการได้ เพราะคำค้นของเรานั้นค่อนข้างกว้างนะคะ หากนักเรียนต้องการที่จะใช้คำค้นหรือมีวิธีการในการที่เราจะค้นอย่างไรในการให้เจอข้อมูลที่เราต้องการและตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดนะคะ เรามาดูกัน ในการค้นหาข้อมูลนะคะ ถ้าเราใช้คำที่มีความหมายกว้างจนเกินไป เราก็จะ ผลการค้นหาก็จะไม่ตรงตามประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเน้นคำที่กระชับ ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนกำลังศึกษาเรื่องแม่เหล็ก และสนใจเกี่ยวกับแรงของแม่เหล็ก หากนักเรียนค้นคำว่าแรง สิ่งที่ได้จะเป็นความหมายกว้างๆเกี่ยวกับแรงต่างๆ ซึ่งแรงต่างๆนี้มีตั้งแต่แรงงานต่างด้าว แรงเงา แรงจูงใจ มีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่นักเรียนต้องการค้นหาค่ะ นะคะ ผลก็จะออกมาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ตรงกับความต้องการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หากเราต้องการให้ตรงประเด็นนักเรียนก็ควรระบุไปเลยว่าแรงแม่เหล็กค่ะ สิ่งที่จะค้นหาเจอเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กนั้น ก็จะตรงประเด็นมากกว่าที่นักเรียนค้นเฉพาะคำว่าแรงเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนลองใช้คำค้นนะคะ โดยเปิดจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของนักเรียนได้เลยนะคะ ลองเข้าไปใช้แอปพลิเคชันของ Google ในการค้นคว้าหาข้อมูลที่นักเรียนต้องการได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ หนึ่ง วิธีการค้นหาข้อมูล สอง วิธีการใช้คำค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเป็นขั้นตอน สาม การสืบค้นข้อมูลโดยใช้คำค้นหาข้อมูลที่ต้องการ คิดว่าไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ที่จะค้นคว้าหาข้อมูลที่เราต้องการให้ตรงประเด็นกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปการสอนหน้าค่ะ